ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาตั้งค่าเครื่องมิเตอร์ของเรานะคะ มาวัดค่า pH ของน้ำแต่เราได้เครื่องมาใหม่นะคะ เราต้องมาตั้งค่าก่อนนะคะ นี่นะคะเครื่องของเรานะคะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะมีแถมตัว ตัวนี้นะคะเป็นค่าค่าด่างกับ กับกรดนะคะ เพื่อให้เราตั้งค่าเครื่องตัวนี้ก่อนค่อยไปใช้งานนะคะ ทุกคนคะอันดับแรกที่เราจะต้องเตรียมเลยก็คือน้ำน้ำกลั่นนะคะ น้ำกลั่นนะคะ เตรียมไว้สามแก้วด้วยกันนะคะหนึ่งน้ำกลั่นสองก็น้ำกลั่นประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะสองแก้วเพื่อที่เราจะผสมกรดกับด่างลงไปนะคะ เพื่อจะตั้งค่าวัดเครื่องตัวนี้อะค่ะเรามา เตรียมแล้วก็ ทำวิธีกันขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะเอาค่าค่าด่างก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นด่างนะคะอ่าอยู่ที่ หกจุด แปดหก นะคะทุกคนอ่า เราก็จะเปิดละลายไปในแก้วเลยนะ นี่ เทไปเลยค่ะ อ่าตัวนี้น้ำอยู่สองร้อยมิลลิลิตรนะคะเทไปแบบนี้ก่อน อ่าเราก็จะมี ช้อนพลาสติกของเราคนให้เขาละลายก่อนเด้อจ้า อ่า ตัวนี้เป็นเป็นค่าด่างเนาะอ่ะเอาไว้ตั้งอย่างนี้ อ่า <laughs> ไปจะได้ไม่หลงนะ แล้วตัวนี้เป็นกรดนะ อ่า อันนี้เอาไว้ล้างล้างล้าง กรดนี่ค่ากรดนะคะ เทลงไปค่ะ อย่างนี้ อ่า คนให้ละลายค่ะ อ่า นี่คือน้ำกลั่นเอาไว้ล้างนะคะ อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็แน่เตรียมอุปกรณ์ของเราเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เปิดกล่องออกก่อน นี่นะคะ อ่าเปิดแล้วนะคะเราก็จะต้องเปิดเครื่องเขาจะมีเขียนภาษาอังกฤษนะ on กับ off นะคะเรากดตัวนี้ก่อนนะคะ อ่าแล้วมันก็จะขึ้นตัวเลขแบบนี้ขึ้นแบบนี้ก็ช่างมันไปก่อนนะคะขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็จะวัดค่า ด่างก่อนนะคะทุกคนคะอ่าเราจะตั้งค่านะการตั้งค่าเครื่องก่อนให้เขาจำให้เขาจำว่าค่าด่างเท่าไหร่ค่ากดเท่าไหร่นะคะเราจะใช้เครื่องนะคะ อ่าแช่ลงไปเลยนะคะ แช่ลงไปในค่าด่างแบบนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็กดตัว ตัวคาตัวนี้ไว้ประมาณสักสามวินาทีเพื่อให้เขาขึ้น อ่า หกจุดแปด เราเราค่อยปล่อยนะคะอ่ากดเลยค่ะ อ่า อ่า เห็นไหมคะเขาจะกระพริบ หกจุดแปด แล้วก็ปล่อยค่ะ โอเคได้แล้วเห็นไหมคะ นี่คือตั้งค่าของเขา พอเสร็จแล้วเราก็จะมาจุ่มน้ำน้ำกันนะคะ ล้างก่อน ล้างเซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อนนะคะ ทุกคนนี่ มาจุ่มล้างก่อนนะคะ อ่า เพื่อเราจะไปวัด ค่าตัวนี้ก่อนนะคะ อ่า นี่ล้างเสร็จแล้ว อ่า เราก็จะมาวัดค่าตัวนี้ต่อนะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นอ่ะกรดนะคะ อ่า ตั้งค่าต่อเลยค่ะ แล้วก็จุ่มไปเลยค่ะ แล้วก็กดตัวคาเอาไว้นะคะ ประมาณสามวินาทีนะคะ กดเลยค่ะ อ่า อ่า ขึ้นแล้วนะคะ เป็น สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจุ่มล้างเหมือนเดิมนะคะ ค่าเซ็นเซอร์ออก อ่า แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเราได้ตั้งค่าเครื่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะมาวัดค่าน้ำของเรานี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำบาดาลของเรานะคะ ที่เราใช้ในสวน มาดูนะคะว่าน้ำบาดาลของเราเนี่ยจะเป็นค่าเท่าไหร่นะคะ คนเห็นน้ำใสๆแบบนี้เราลองมาวัดกันดูค่ะ อ่า นี้เราล้างแล้วนะ ล้างอีกทีนึง อ่า อ่า ตรงนี้นะคะ อ่า ดูนะคะ นี้น้ำบาดาลที่เราใช้นะคะ อ่า ดูนะคะ ทุกคน ปึ๊บ จุ่มไปเลยค่ะ มือสั่น เราก็ยังวิ่งอยู่นะ ค่ะ นี่เป็นน้ำบาดาลนะคะ วัดค่าออกมาอยู่ที่ สี่จุดสามสาม แปลว่าน้ำบาดาลที่เราใช้เห็นน้ำใสๆแบบนี้เป็นกรดค่ะ ทุกคนค่ะ ก็สรุปนะคะ น้ำที่สวนของเราเป็นน้ำบาดาลนะคะ แล้วเป็นค่าออกมาเป็นกรดนะคะ อยู่ที่ สี่จุดสาม แปลว่าน้ำของเราเป็นกรดต้องแก้ไขนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำที่จะใช้ได้นะคะ ต้องตั้งต้องได้ค่าอยู่ที่อ่า หกจุดแปด นะคะ เป็นด่างนะคะ ขึ้นไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ที่สวนของเราวัดออกมาแล้ว สี่จุดสาม เป็นกรดต้องแก้ไขด่วนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ